สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน เป็นการ อะไร เป็นการส่งตะวัน ในยามพลบค่ำโดยไม่ได้นัดหมายกัน เป็นความรู้สึกที่ผมจะบอกเล่า ความรู้สึกหรือชีวิตประจำวัน ที่เราต่างมีวิถีของตัวเองผมชอบเดิน เล่นตาม ป่าที่โอบกอดเราอยู่รอบๆหมู่บ้านแห่งนี้ มันเป็นความรู้สึก ที่เราได้สัมผัสกับชีวิต ที่มันเรียบง่าย ชีวิตที่เรารู้สึกว่าเรากำลัง มีเวลาอยู่กับตัวเองในช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า สัญญาณเสียงเป็นยังไงบ้างครับชัดเจนไหม ผมอยู่ ใต้ต้นไม้ใหญ่ เป็นความ รู้สึก ที่เราผูกพัน เป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าแต่ละวันเรามีเวลาให้กับ ชีวิตของเรามากขึ้น มีเวลาที่จะตกผลึกมีเวลาที่จะ สื่อสารกับตัวเอง มีเวลาที่จะน้อมรับ ในชีวิตและธรรมชาติที่มันกำลัง รู้สึกและสัมผัสด้วยตัวเอง วันนี้สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในช่วงของ การเกิด พายุฝนหรือว่า depression มันก็คือความใจเย็นความสงบ ความอ่อนโยนความมีน้ำใจ หรือความ เมตตาซึ่งกันและกัน เราต้องใจเย็นๆเราต้องมีสติอยู่กับ ความรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจอยู่เรื่อยๆ อย่าไปย้อนแย้งกับตัวเองมากเกินไป อย่าไปติดกับอยู่กับความคิดหรืออารมณ์บางอย่างที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่ เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาตัวรอดไปวันๆ จนทำให้เราติดกับอยู่กับความเห็นแก่ตัว ใจเราต้องเย็นขึ้นสงบขึ้น มีเวลาที่จะสัมผัสกับ ความสงบความมีสติมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าไป คอย อะไร คอยซ้ำเติมคนอื่นด้วยการไปจี้จุดอ่อนเขาไปพูดจาให้เขาด้อยค่า ไปแสดงอารมณ์ความรู้สึกในแบบที่เรา กำลังตัดสินหรือกำลัง อะไร กำลังรู้สึกกับบางคนบางอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตแบบคนที่ใส่อารมณ์มากเกินไป ความใจเย็น ความเงียบ ความเมตตา ความจริงใจ และความมีสตินี่แหละคือสิ่งที่มันมีคุณค่าที่สุด สำหรับชีวิตในแต่ละวัน ลองอยู่กับตัวเองเงียบๆท่ามกลางธรรมชาติ มีเวลาที่จะ สื่อสารกับ จิตใต้สำนึก บอกรักตัวเองให้มากขึ้น และที่สำคัญก็คือยอมรับ สิ่งที่เราเผชิญอยู่ในโลกนี้ ด้วยความกล้าหาญ ด้วยความ สุขุมด้วยความ รอบคอบด้วยความใจเย็น ด้วยความอ่อนโยนไม่ใช้ความคิดในเชิง อะไร ในเชิงลบ ในความรู้สึกที่เราวุ่นวายร้อนรน ความรู้สึกกับชีวิตที่เราอยู่กับธรรมชาติเนี่ย รอบๆตัวเราเนี่ยมันจะเป็นรู้สึกเหมือนเรากำลังอยู่ใน โลกที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ ไม่มีใครเลยนอกจากตัวเรา แล้วความรู้สึกที่เรากำลังสัมผัส ก็เลยกลายเป็นความรู้สึกที่เรากำลังดื่มด่ำกับชีวิต ดื่มด่ำกับโลกตามความเป็นจริง ใจเย็นๆไม่วู่วามมากไป ลองหายใจเข้าลึกๆสูดลมหายใจพร้อมๆกับผม อากาศที่บริสุทธิ์ เหมือนที่เรากำลังสัมผัสกับขุนเขาหรือท้องทะเล ที่สายลมแห่งชีวิตของเรากำลัง พัดผ่าน หรือแทรกซึมเข้าไปในหัวใจของเรา แทรกซึมเข้าไปในความรู้สึกของเราและเราสัมผัสกับชีวิตของเราได้มากขึ้นใช่หรือไม่ มันเป็นความรู้สึก ที่ไม่ธรรมดา มันเป็นความรู้สึกที่เราจะรู้สึกกับชีวิตอย่างลึกซึ้ง ที่เกิดขึ้นจากความมีสติสัมปชัญญะนั่นเอง ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่ง วู่วาม แล้วบางครั้งเราก็ต้องเป็นผู้ รับฟังที่ดี เรียนรู้ที่จะ ฟังเสียงของหัวใจของเรา เรียนรู้ที่จะตื่นขึ้นจากความคิด ที่มันคอยครอบงำหรือชักจูงให้เราติดกับอยู่กับอารมณ์บางอย่างที่มัน ว้าวุ่นใจ เราส่งตะวันด้วยกัน และสัมผัสกับชีวิต ที่มันสวยงาม มันเป็นชีวิตที่เราสัมผัสกับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง และเราก็รู้สึกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวเราด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกที่มันมีชีวิตชีวา ใช่หรือไม่ นี่คือความรู้สึก ที่ผมกำลังสัมผัส กับหัวใจของเรา และผมหวังว่าพวกเราทุกคน จะรู้สึกถึงความปรารถนายิ่งใหญ่ ที่ทำให้เราใช้ชีวิต อย่างที่มีความหมายคุ้มค่า และชัดเจนกับตัวเองตลอดเวลาด้วยความรักจากหัวใจ